สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Anime Adventure กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้นะพี่ก็จะมาลองเปิดกาชาดูนะครับผมก็ได้เก็บ ID ตัวรองนะเก็บเพชรไป 27,000 แล้วนะครับผมหลังจากที่คลิปล่าสุดที่เราสอนวิธีการหาเพชรในแต่ละวันใช่ไหมที่แบบเก็บเพชรได้วันหนึ่ง5,000 บวกนะครับผมแต่ก็ยังมีวิธีที่หาเพชรได้ดีกว่านั้นนะฮะแต่ไม่ใช่การหาเพชรแบบรายวันเนาะแต่จะเป็นวิธีการหาเพชรที่เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมซึ่งตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะมาสอนอีกทีนึงละกันนะฮะถ้าใครสนใจเนาะ แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็มาดูในเรื่องของการเปิดตู้กาชากันก่อนละกันว่าการเปิดตู้กาชาเนี่ยมันมีการันตี mythic อย่างที่พี่บอกจริง ๆ หรือเปล่านะฮะผมซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่ามีแน่นอนนะฮะผมและต้องใช้เงินขั้นต่ำเนี่ย20,000 เพชรนะฮะในกรณีที่คนไม่ได้ซื้อ VIP ของเกมนี้นะผมหน้าตา VIP จะเป็นยังไงนะก็จะเป็นอันนี้นั่นเองนะผม VIP Summon ลบ 20% Price Exclusive นะฮะผมแล้วก็แถม Name Tag ด้วยนะฮะเป็นชื่อสีรุ้งเนาะอันนี้ราคา 299 Robux นะผมถ้าหากใครเติมอันนี้เนี่ยเวลาเราเปิดการันตี mythic นะผมจะใช้เงินแค่ 16,000 เพชรแค่นั้นนะฮะในการเปิดเพราะว่ามันจะลดราคาจากครั้งละ 50 เป็นครั้งละ 40 เองนะครับผมแต่ว่า ID นี้ไม่ได้เติมนะฮะอ่ะ ID นี้ไม่ได้เติมเป็น ID รองเนาะก็จะมาเปิดลองเช็คดวงกันดูก่อนเนื่องจากว่า ตู้วันนี้นะฮะผมตู้วันนี้มันมีเมทัลไนท์อยู่ตรงด้านขวาด้วยนะฮะผมก็เลยจะลองเปิดดูแล้วกันว่าไออัตราการออกเมทัลไนท์10%เนี่ยมันจะออกหรือเปล่านะฮะผมใจหนึ่งก็อยากได้นะฮะอีกใจหนึ่งก็อยากจะรอนะฮะผมแต่ก็ช่วยไม่ได้จริงๆอย่างก็ต้องเปิดแล้วละฮะเนาะเพราะว่าถ้ามัวแต่รออยู่ก็ไม่รู้ว่าจะได้เล่นตอนไหนนะสำหรับตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราก็มาลองกันเลยดีกว่าแล้วกันว่าเมทัลไนท์มันจะออกหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราก็ไปรอดูชมกันเลยแล้วกันนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราก็เดินไปร้านค้าเลยละกันนะฮะตรงนี้เนี่ยก็จะมี2ตู้ซึ่งตู้ล่างจะไม่มีตัวอะไรที่น่าสนใจเลยนะฮะแต่เราจะเปิดตู้บนเนี่ยแหละเราก็จะกดทีเดียวเลยนะฮะภายในระยะเวลา 21 นาทีนี้เนี่ยต้องกดให้ครบเนาะ ต้องบอกว่าต้องกดให้ครบจำนวนที่เขากำหนดนะผมก็คือ 20,000 เพชรเลยแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยขออนุญาตตั้งค่าในการขายตัวละครก่อนละกันนะฮะไม่งั้นมันจะเต็มเร็วเกินไปเนาะ อ่ะตั้งค่าเป็น auto sell นะฮะแล้วก็ auto sell เป็นตัวสีฟ้ากันก่อนละกันนะฮะผมแต่จริงๆเนี่ย จะ auto sell ใช้นี่ไว้ด้วยนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็เก็บไว้ก่อนละกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปลองกันเลยละกันนะฮะเริ่มกันเลย let's go ไปกันไวๆเลยเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค10 roll แรกไม่มีอะไรนะฮะผมไปต่อเลยเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆกันเลยละกันนะครับผม อ่ะ roll ที่2ได้เป็นฟีเซอร์ final นะฮะไปกันต่อนะฮะอันนี้ก็ต้องหมุนประมาณ40 ครั้งนะผมครั้งละ4ครั้งละ10 roll เนี่ย40 ครั้งนะฮะถึงจะได้หุ้ย ออกไหมหรอ ตะกี้คือออกไหมออกแล้วหรอไม่ถามจริงดิทำไม mythic มันออกจะง่ายจังอะ เฮ้ย เฮ้ยตะกี้เราแบบกดเร็วด้วยนึกว่ามันจะไม่ได้ออกตอนเร็วๆนี้ชิบหายแล้ว เดี๋ยว What the fuck ออกไหมออก ท่านผู้ชม โอ้ stack potential ก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะก็พื้นฐานมันก็อยู่ประมาณนี้แหละมันยังขึ้น A ไม่ได้นะครับผมเพราะ potential ตรงนี้เนี่ยก็ต้องทำการอัพเพิ่มเอาเองเนาะเป็นตัวละคร All Might Mythic นะครับผมเป็น All for เนาะ เชีย ถ้าอย่างนี้คือแบบ ต้องเปิดใหม่นะตั้งแต่1เลยอะดิเราโอ้ยเดี๋ยวเราเหลือเพชรอีกเยอะเลยอะลองดูอีกสักทีแล้วกันเนาะไปเปิดต่อเลยแล้วกันนะฮะผมลองดูว่า Mythic ตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะฮะเดี๋ยวจะต้องเริ่มนับมือใหม่อีก <laughs> What the fuck อ่ะโอเคตะกี้เหมือนจะเห็น Speed Cat มาอีกหนึ่งตัวนะครับผมเป็นตัวเอาไว้ปั๊มเงินเนาะแต่ ID นี้มันมีอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่ต้องสนใจก็ได้นะฮะเดี๋ยวค่อยไปลบเอาทีหลังแล้วกัน หรืออาจจะแบบค่อยไปทำ potential ของ Speed Cat ให้มันเพิ่มอัตราการเร่ง speed หรือเปล่า เอ้ยไม่ต้องดีกว่า Speed Cat มันเป็นตัวปั๊มเงินเนาะไม่ต้องใช้ก็ได้แล้วก็ได้ Legendary Alien มาอีกหนึ่งตัวนะฮะเป็นการันตีเนาะเพราะว่าสะสมครบ 100% ละ รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะผมเดี๋ยวก็จะกดไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะแต่จำได้เพียงแต่ว่าพอเราเริ่ม Mythic รอบใหม่ตรงนี้เนี่ยมัน 25,000 เพชรเนาะ25,000 เพชรเดี๋ยวก็จะกดไปจนกว่ามันจะเหลือแค่ 5,000 เพชรแล้วกันนะฮะ อิโนสุเกะ Speed Cat มาอีกแล้วคิรัวซากุระ ซากุระมาแบบรัวๆครับรอบนี้ออกเป็น Star Remnant นะผมซึ่งการได้ Star Remnant เนี่ยจะไม่มีการ reset การได้ตัวละคร Mythic นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องห่วงเนาะอันนี้เอาไว้ใช้ในการ reset Passive Skill ละกันผมจะเรียกเป็น Passive Skill หรือการ train ตัวละครนั่นเองเนาะ ไปกันต่อยาวๆเลยครับกว่าจะครบ 20,000 หรือกว่า Mythic จะออกเนี่ยก็น่าจะอีกนานนะฮะแต่เวลาออกมันก็ออกหลุด rate เกินไปนะ ออกหลุด rate เกินไป ดูทรงแล้ววันนี้เราดวงมาค่อนข้างดีอยู่นะดีไม่ดีแบบเวลาถึงการันตีเนี่ยมันอาจจะออกเป็นเมทัลไนท์อย่างที่เราต้องการก็ได้นะฮะ ใครจะไปรู้เนาะเมทัลไนท์อาจจะรอเราอยู่ก็ได้ เวลา Legendary การันตีทีนึงเนี่ยเท่ากับว่าเราเปิดไปแล้วเนี่ยประมาณ 2,500 เพชรนะผมได้บูม่าเฮ้ยตัวนี้โอ้แม่งดวงดีจัดเลยว่ะได้บูม่าได้ Speed Cat คือแบบได้ครบทุกตัวแล้วอ่ะที่แบบเป็นตัวปั๊มเงินอ่ะเดี๋ยวเราจะใส่บูม่าไว้ในไอ้ตรงนี้ก่อนละกันนะให้มันเป็นตัวปั๊มเงินเอาไว้ผ่านด่านนะครับผมอ่ะใส่เอาไว้ก่อนเนาะ อ่ะผ่านไปแล้ว 3,000 เพชรนะฮะผมยังเหลืออีกเส้นทางยาวไกลนะอีก 17,000 เพชรกันเลยทีเดียวนะฮะ อ่ะ ได้ legend มาอีกตัวหนึ่งนะผมแต่ว่าไม่ใช่ตัวที่เราต้องการสักเท่าไหร่นะ มือชอบลั่นไว <laughs> ลั่นไวไปนิดนึง ด้วยความที่รีบกด อ่ะอิจิโกะนะฮะไปต่อเรื่อยๆ เอาจริงการเปิดกาชาแต่ละครั้งเนี่ยก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะกว่าจะครบ 20,000 เนี่ยเพราะว่ามันไม่มีการกดแบบ skip เนาะ ไม่มีการกดแบบ skip มันก็เลยแบบเวลาเราจะกดกาชาแต่ละทีเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานานแต่ว่าถ้ามันมีรูปแบบการ skip ที่แบบกดทีเดียวมันโชว์ขึ้นมา10ตัวให้เราเห็นเลยเหมือนพวกเกมมือถืออื่นๆเนี่ยก็น่าจะดีไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะฮะสำหรับตรงนี้เนาะถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มีนะฮะแต่ก็ช่วยไม่ได้เนาะมันไม่มีนะฮะ ทำอะไรไม่ได้เลย ทำได้แค่กดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ก็ผ่านไปทั้งหมด 6,000 เพชรแล้วนะฮะผมยังไม่ถึงครึ่งทางอ่ะมีไชนี่มา1ตัวนะฮะไชนี่2ตัวไชนี่บาคุโกอีกตัวหนึ่ง ไชนี่ก็ยังมีออกมาบ้างเนาะ กดกันเพลินเลย ตัวฟ้าตัวม่วงแบบยับยับ รู้สึกว่าตัวการันตี legend โทชินี่จะออกบ่อยอะ <laughs> ออกค่อนข้างบ่อยอยู่นะ อ่ะกิมจอนะผมใช้นี่โจสุเกะ ใช้นี่ค่อยๆมานะได้แม็กนาอีกตัวหนึ่งแม็กนาตัวละครตัวนี้หลักๆคือผมใช้แม็กนาในการฟาร์มอยู่เนาะ ใช้แม็กนาในการฟาร์มอยู่เพราะมันไม่มีตัวที่ดีกว่านี้ในการฟาร์มแล้วก็เลยใช้แม็กนาฟาร์มอยู่แต่ตอนนี้เรามีออไม้แล้วเราน่าจะใช้ออไม้ในการฟาร์มได้อยู่นะหลังจากนี้ อ่ะใกล้จะถึงครึ่งทางแล้ว ตอนนี้ผ่านมา 10,000 เพชรแล้วนะครับผม อ่ะ ทีนี้เราก็ยังเหลืออีกครึ่งทางที่เราจะกดจนกว่ามันจะไปถึง Epic การันตี ไม่ใช่ Epic การันตีนะ เป็น Mythic การันตีนะครับผม ขอให้ได้นะ ขอให้ได้เมทัลไนท์นะครับผม เมทัลไนท์ เมทัลไนท์ต้องมา อุ้ยกระเป๋าเต็ม แย่ละ กระเป๋าเต็ม เดี๋ยวต้องเคลียร์ unit ออกไปก่อนนะฮะ เอ๊ะ อ๋อ เพราะมันเป็น shiny เหรอ ไม่สิ เชี่ยแล้วชิบหายแล้ว เราจะเคลียร์ยังไงเนี่ย เดี๋ยวตัวที่ผมไม่ได้ใช้เนี่ยผมอาจจะขายไปก่อนเลยละกันนะครับผม ขายไปก่อนเลยละกัน เดี๋ยวเราค่อยมาจัดการทีเดียวดีกว่าเนาะ ขายไปให้หมดก่อนนะครับ เพราะว่ามันยังเหลือครึ่งทางเลย พวกตัวสีม่วงที่เราไม่ได้ใช้งานอะไรอย่างเงี้ย เพราะบางทีเอาจริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวไหนคือแบบควรเก็บเอาไว้ ตัวไหนไม่ควรเก็บเอาไว้เนี่ย ยังไม่รู้เลยว่ามันต้องใช้ยังไงบ้างหรืออะไรยังไงพวกนี้เนาะ โอ้ยมีบาคุโกติดไอ้นี่มาด้วยวะ แต่ก็เดี๋ยวขายไปก่อนแล้วกัน โทโดโรกินี่อาจจะต้องแบบเก็บเอาไว้เป็นตัว slow นะฮะ อิจิโกะเหมือนจะ อีโวได้นะ เก็บไว้ก่อน สปีดแคทเดี๋ยวต้องไปเลือกทีหลังว่าจะเล่นตัวไหนดี ฟิเซอร์น่าจะ อีโวได้เหมือนกันเนาะ ใช้นี่บาคุโกไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ ขายไปเลย มีตัวไหนอีกบ้างวะเนี่ยที่เราควรจะขายทิ้งไป ถ้าพี่พลาดอันไหนยังไงเดี๋ยวก็ฝากบอกด้วยละกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้เองพี่ก็ไม่รู้จริงๆนะว่าตัวไหนมันควรเก็บไว้ตัวไหนมันแบบขายไปเลยได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่ไม่รู้จริงๆว่ะ อ่ะโอเค ถือว่าวันนี้ก็มาเปิดกาชากันให้ดูแล้วกันว่าเรทเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอกาสการออก การันตีตรงนี้ อุ้ยมีคนได้เมทัลไนท์อ่ะ ได้เมทัลไนท์เป็น shiny ด้วย แสดงว่าอัตราการออก 10% นี้ก็ถือว่ายังได้เยอะอยู่นะ ได้สตาร์เรมเนนมาอันที่2แล้วนะฮะ ซาสึเกะเฮบิ ไอคาตาคุริก็ออก เมทัลไนท์ก็ออก แสดงว่ามีคนมาสอบหาเมทัลไนท์กันค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ ทำเป็นเล่นไป ฮิโซกะ Legend นะฮะ น่าจะไม่ละ ไม่นานเกินรอละ ใกล้ละ ใกล้ละ ขยันกดอีกนิดนึง เหลือเวลาอีกประมาณ 11 นาทีนะผมก่อนที่ตู้นี้จะทำการ reset เนาะ อีกเพียงแค่ 6,000 เพชรเท่านั้นนะฮะ ไปต่อเรื่อยๆ ไปต่อยาวๆเลย อุ้ยซากุระ shiny ออกมาว่ะ ได้ใช้เลยนะเนี่ยซากุระ shiny เนี่ย อ่ะ อีกแค่ 5,000 สุดท้ายนะผมไม่รู้ว่าประมาณ 5,000 หรือ 4,500 เนาะผมก็จำไม่ได้ว่าตอนที่เราเริ่มกดหลังจาก mythic ออกเนี่ยมัน 5,000 เป๊ะเลยหรือเปล่า หรือว่า 5,500 กว่าๆเนาะ เดี๋ยวว่าถึงช่วง mythic ออกเดี๋ยวก็รู้เองแหละ ใช่ปะวัยรุ่น มันก็ใกล้ละ ใกล้แบบเต็มทีละ ใกล้ได้ลุ้นละ อีก 2,500 ครับ ลุ้นแบบลุ้นจัดๆเลย นั่งกดไปลุ้นไป 5 โลสุดท้าย ไม่รู้ว่าจะออกตอนไหน 5 โลหรือ 4 โลสุดท้ายไม่รู้จะออกตอนไหน ค่อยๆลุ้นไปทีละนิด อ่ะ เหลืออีกประมาณ 3 โลนะครับผม แต่ผมไม่ชัวร์ว่า 3 โลเป๊ะๆหรือเปล่านะ เริ่มลุ้นจากตรงนี้กันเลยละกันนะครับผม อ่ะ จูวี่นะฮะ ระดับ legend จูลี่นะ จริงๆมันชื่อจูวี่ จูลี่ เอาละเอาละ จะมาไหม โอเค เย็ดเคได้เป็นแชงค์ผมแดงนะฮะผมออกหลุด rate ไปไกลเลย โอ้ my god อันนี้คือแบบไม่ได้กลางตู้เหรอ คือได้แบบเป็นผลแดงแทนเหรอ บ้าน่ะ จริงดิโอ้ยหลุด rate ได้ขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยปกติแบบ 50 เปอร์เลยนะเว้ย ตัวตรงกลาง 50 เปอร์ ตัวด้านซ้ายอีก 10 เปอร์ ตัวด้านขวาอีก 10 เปอร์ รวมกันแล้วตู้ตรงนี้เนี่ยโอกาสที่จะออกแบบ mythic ที่เป็นตัวหน้าตู้เนี่ย มันสูงถึง 70%เลยนะ แต่นี่คือแบบเราหลุด rate มา 30%ที่แบบสุ่ม random ภายในตู้เพิ่มเติมเหรอเคี้ยวถามจริงดิ What the fuck ว้าวบ้าน่ะแล้วแชงค์นี้ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตัวละครตัวนี้ ถ้าอยากจะรู้เดี๋ยวอาจจะต้องแบบเอาไปลองใช้งานดูนะ <laughs> ผมพอเห็นแบบหลุด rate ขนาดนี้เห็นแล้วแบบขนลุกเลย นี่แบบการที่เราเตรียมเพชรมาแค่นี้มันจะเพียงพอในการแบบเปิดตู้จริงๆเหรอวะเชี่ยถามจริงดิโอเคนะครับผมอ่ะ มาดูผลประกอบการในการได้ตัวไอตัวละครที่แบบเราน่าจะพอใช้งานได้กันหน่อยละกันนะครับผมเรียมตามดาวไปเลยละกันนะฮะ ตัวที่ผมพอจะรู้และคิดว่ามันน่าจะใช้งานได้เนี่ยอันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของออไมนะครับผมออไมเป็นตัวละครที่เก่งอยู่ประมาณนึงเลยนะฮะอันนี้คือยังไม่ได้ลองด้วยตัวเองนะฮะผมก็ยังไม่ได้ดูรีวิวด้วยแต่ว่า tier list มันค่อนข้างสูงอยู่แต่อาจจะไม่ได้แบบเป็นตัว top tier นะแต่เป็นตัวที่ใช้ได้นะเรื่องของแชงผมแดงเนี่ยไม่รู้เลยนะครับผมโนบุระเป็นตัว legend ที่ค่อนข้างดีในการเคลียร์แอร์นะครับผมเพราะว่าเป็นตัวฮินใช้งานได้อยู่นะฮะเก็บไว้เยอะๆอ่ะแมกนาตัวฟาร์มตัวเอาไว้ใช้ธาตุไฟได้นะครับผมกรตัวนี้สะสม10ตัวทำเป็น mythic ได้นะฮะเก็บไว้ก่อนเรื่อยๆ อ่ะมีตัวอื่นๆอีกไหมก็ไม่น่าจะมีสักเท่าไหร่แล้วนะฮะเอเลนตัวนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ไอ้ค่าหัวใจนี่คืออะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะตัวอื่นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนตัวอื่นๆที่พอจะใช้ได้ก็มีโทโดโรกิเอาไว้ slow ได้นะในกรณีที่เราอยากได้ตัว slow นะฮะ ฟรีเซอร์ไม่แน่ใจว่าแปลงร่างได้หรือเปล่านะครับผมส่วนตัวอื่นๆก็มีพวก speed card แล้วก็ตัว legend ที่เป็นบูมาใช่ไหมที่ได้มาเพิ่มเติมก็โอเคนะแล้วก็ลืมไปได้ซากุระ shiny มาด้วยนี่หว่า ซากุระ shiny อยู่ไหนนะ ซากุระนี่ไงนี่ไงซากุระ shiny นะครับผมแล้วก็ถอดซากุระตัวเอาออก ถอดซากุระตัวเก่าออกก่อน แล้วก็ใส่ไอตัวซากุระ shiny ไปเล่นแทนนะ นี่เนี่ยเราก็จะมีตัว shiny ไว้เล่นแล้วนะหลักๆก็ประมาณนี้เลยนะผมในการสุ่ม <laughs> ตู้การันตีนะฮะระดับ mythic นะฮะผมก็ดูและจำและนำไปใช้ละกันนะฮะผมว่าคนที่แบบอยากจะตัดสินใจในการเปิดหาตัวละครแต่ละตัวเนี่ยการเก็บเพียงแค่นี้มันไม่พอจริงๆนะครับผมอย่าลืมว่าไปฟาร์มกันให้เยอะๆนะฮะฟาร์มไปสัก 20,000 เพชรไม่พอนะฮะผมอย่างน้อยก็แบบอาจจะต้องมีแบบสัก3รอบเนาะอาจจะแบบ 60,000 เพชรบวกๆขึ้นไปนะครับผมหรืออาจจะเป็นแสนเพชรเลยก็ได้นะก็ใช้เวลากันประมาณนึงเลยนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Level5 ไว้ด้วยกันนะครับผมแล้วก็จะมีการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Anime Adventure ที่เป็นข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับแต่ละโหมดมาให้อีกนะครับเพราะต้องพูดตามตรงว่าเกมนี้เนี่ยข้อมูลเชิงลึกเนี่ยเยอะกว่า BloxFruit มากๆเลยทีเดียวนะฮะถ้าให้พูดตามตรงเนาะ ยังไงตรงนี้เนี่ยถ้าใครอยากรู้อะไรก็ฝากขอกันไว้ได้นะครับผมคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนะฮะวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะบ๊ายบายน้องๆทุกคน